สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมารีวิวกันแดดซองกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าหาซื้อสะดวกมากค่ะ ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นก็มีนะคะ ตัวนี้แล้วราคาก็ไม่แรงเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง เอ่อ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็นกันแดดเนื้อ matte นะคะ ก็คือเคยมีปัญหากันไหมคะว่ากันแดดเนี่ยใช้แล้วแบบหน้ามันเยิ้มมาก เป็นกันแดดผิว matte ค่ะ ใช้แล้วจะไม่มันไม่เยิ้มค่ะ อันนี้ก็สะดวกนะคะ พอเราเปิดแล้วเนี่ยเราก็บิดฝาหมุนกลับไปใช้ได้ เห็นซองๆอย่างนี้นะคะ ใช้ได้หลายรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันค่ะ เดี๋ยวมาลองทาครึ่งหนึ่งกันดูก่อนนะคะ โอ้ เนื้อเขาทาง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ matte จริงนะ อันนี้พลอยทาเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่า โอ้ หน้าแบบ matte ขึ้นจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราแต่งหน้าแล้วก็ไปทำงานต่อได้เลยค่ะ ค่ะ นี่คือ finish look นะคะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้ว หลังใช้ครีมกันแดดของ Alese ตัวนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าผิวเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามัน matte มากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบครีมกันแดดที่ทำให้ผิว matte ขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยพลอยแนะนำเลยค่ะ บาย